ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ TPAC ทุ่ม 484.1 ล้าน ซื้อ M ต่อ S Skypet Polymers พลาสติก และหีบห่อไทย เข้าซื้อ M ต่อ S Skypet Polymers มูลค่า 484.1 ล้านบาท ด้วยเงินทุนของ TPAC อินเดีย จำนวน 376 ล้านรูปีอินเดีย หรือ 176.72 ล้านบาท และส่วนที่เหลือผู้ซื้อจะใช้เงินกู้จากธนาคารในอินเดีย โดย TPAC จะเข้าค้ำประกันเงินกู้ หวังรับผลประโยชน์และเข้าถึงลูกค้าของบริษัทได้ดียิ่งขึ้น เป็นการขยายกิจการบรรจุภัณฑ์พลาสติกแข็งของบริษัทให้ครอบคลุมอินเดีย นายเควิน คูมาชามา ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพลาสติกและหีบห่อไทยจำกัดมหาชน หรือ TPAC แจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 8 ในปี 2564 เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา ว่าได้มีการมติอนุมัติการเข้าซื้อธุรกิจโดย TPAC Packaging India 2 Private Limited 1 บริษัทที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายของประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ถือหุ้นทั้งหมดโดย TPAC Packaging India Private Limited หรือ TPAC India นั่นเอง ทั้งนี้ TPAC India เป็นบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นทั้งหมดของ M ต่อ S Skypet Polymers ทั้งนี้ผู้ซื้อจะเข้าซื้อธุรกิจของ M ต่อ S Skypet Polymer ซึ่งเป็นห้างหุ้นส่วนที่จัดตั้งขึ้นภายใต้กฎหมายของประเทศอินเดีย โดยประกอบธุรกิจการผลิตดำเนินการและค้าการขึ้นรูปพลาสติก ขวดพลาสติก และผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยการเข้าซื้อธุรกิจดังกล่าวจะรวมถึงการเข้าซื้อทรัพย์สิน หนี้สิน เอกสารและบันทึกต่างๆ สิทธิเอกสารแสดงสิทธิ รวมถึงผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง รวมเรียกว่าธุรกรรมการเข้าซื้อธุรกิจ โดยค่าตอบแทนทั้งหมดในการเข้าทำธุรกรรม จะมีจำนวนไม่เกิน 1,030 ล้านรูปีอินเดีย หรือประมาณ 184.1 ล้านบาท ขณะที่ออกและจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนจำนวน 9,400,000 หุ้น หรือเท่ากับ20%ของจำนวนหุ้นชำระแล้วทั้งหมดของผู้ซื้อภายหลังเพิ่มทุน ซึ่งมีมูลค่าหุ้นละ 10 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 4.70 บาท ให้แก่มิสเตอร์เอส เซลวราช หุ้นส่วนรายหนึ่งของผู้ขาย ซึ่งมีผลประโยชน์ในการเป็นหุ้นส่วนอันได้แก่ความเป็นเจ้าของ และการแบ่งกำไรขาดทุน Partnership Interest ความเป็นหุ้นส่วนของผู้ขายในสัดส่วน20%ของผลประโยชน์ในการเป็นหุ้นส่วนทั้งหมดของผู้ขาย ในราคาจองซื้อหุ้นรวมไม่เกิน 94 ล้านรูปีอินเดีย หรือเท่ากับ 44.18 ล้านบาท นอกจากนี้คณะกรรมการได้มีมติอนุมัติการเข้าทำสัญญาดังนี้ 1. สัญญาซื้อขายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเข้าซื้อธุรกิจกับผู้ขาย สัญญาซื้อขายธุรกิจและ 2. สัญญาจองซื้อหุ้นและระหว่างผู้ถือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการออกหุ้นกับผู้ลงทุน สัญญาจองซื้อหุ้นและระหว่างผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นสัญญาอื่นๆที่เกิดจากการเข้าทำธุรกรรมการเข้าซื้อธุรกิจ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการเข้าทำธุรกรรมการเข้าซื้อธุรกิจและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรม และการมอบหมายให้ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทหรือบุคคลที่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทมอบหมายมีอำนาจในการดำเนินการต่างๆที่จำเป็นและเกี่ยวข้องกับธุรกรรม ซึ่งรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงการดำเนินการดังต่อไปนี้ การเจรจาข้อกำหนดและเงื่อนไขของสัญญาซื้อขายธุรกิจ และสัญญาจองซื้อหุ้นและระหว่างผู้ถือหุ้น การกำหนดและหรือแก้ไขรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับธุรกรรม การลงนามในสัญญาและเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรม ซึ่งรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงสัญญาซื้อขายธุรกิจและสัญญาจองซื้อหุ้น และระหว่างผู้ถือหุ้น การลงนามในเอกสารคำขอต่างๆ รวมทั้งเอกสารและหลักฐานอื่นๆ ที่จำเป็นและเกี่ยวข้องกับธุรกรรม ซึ่งรวมถึงการติดต่อและการยื่นคำขอ เอกสารและหลักฐานดังกล่าวต่อหน่วยงานราชการ และหรือหน่วยงานที่มีอำนาจกำกับดูแลใดๆ และการดำเนินการอื่นใดที่จำเป็นและเกี่ยวข้องกับธุรกรรมจนเสร็จการ ทั้งนี้ธุรกรรมดังกล่าวไม่เข้าข่ายเป็นรายการที่เกี่ยวโยงกันตามประกาศคณะกรรมการกำกับตลาดทุนที่ทจ 21/2551 เรื่องหลักเกณฑ์ในการเข้าทำรายการที่เกี่ยวโยงกัน และประกาศคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องการเปิดเผยข้อมูลและการปฏิบัติการของบริษัทจดทะเบียนในรายการที่เกี่ยวโยงกัน พ.ศ.
2546 รวมทั้งที่แก้ไขเพิ่มเติม คณะการจัดตั้งบริษัทผู้ซื้อ เพื่อเข้าทำธุรกรรมการเข้าซื้อธุรกิจที่ได้รับการอนุมัติจากที่ประชุม คณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 7 ในปี 2564 นั้น เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 ซึ่งมีขนาดรายการที่คำนวณตามเกณฑ์มูลค่ารวมของสิ่งตอบแทน เท่ากับร้อยละ 0.32 ดังนั้นภายหลังจากการรวมขนาดรายการเข้ากับรายการได้มาของบริษัทในระยะเวลา 6 เดือน ขนาดรายการสูงสุดจะเป็นเกณฑ์มูลค่าสินทรัพย์สุทธิหรือ NTA มีขนาดรายการเท่ากับร้อยละ 20.97 สำหรับการซื้อหุ้นดังกล่าวจะทำให้บริษัทได้รับผลประโยชน์และสามารถเข้าถึงลูกค้าของบริษัทได้ดียิ่งขึ้น เป็นการขยายกิจการบรรจุภัณฑ์พลาสติกแข็งของบริษัทในประเทศอินเดีย อันจะทำให้บรรลุเป้าหมายในการขยายธุรกิจไปในภูมิภาคอินเดียตอนใต้ โดยปัจจุบันบริษัทมีธุรกิจที่ครอบคลุมเพียงในภาคตะวันตกและภาคเหนือของอินเดีย ทำให้บริษัทมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นในธุรกิจโดยการเข้าไปในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำรวม ทั้งทำให้บริษัทสามารถเข้าไปในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุรา โดยจะใช้เงินทุนจากการเข้าถือหุ้นในผู้ซื้อของ TPAC อินเดีย จำนวน 376 ล้านรูปีอินเดีย หรือ 176.72 ล้านบาท และส่วนที่เหลือผู้ซื้อจะใช้เงินกู้จากธนาคารในประเทศอินเดีย โดยบริษัทจะเข้าค้ำประกันเงินกู้ดังกล่าว ทั้งนี้ตามร่างข้อตกลงเบื้องต้น สำหรับการกู้ยืมเงินไม่มีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขใด ที่จะกระทบต่อสิทธิของผู้ถือหุ้นของบริษัท อย่างไรก็ตามเนื่องจากข้อกำหนดและเงื่อนไขในการกู้ยืมเงินดังกล่าวยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้น หากมีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขใดที่จะกระทบต่อสิทธิของผู้ถือหุ้นของบริษัท บริษัทจะแจ้งเรื่องดังกล่าวต่อผู้ถือหุ้นและตลาดหลักทรัพย์ต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น TPAC บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์ อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ